สวัสดีครับ นี่เจ้าส้มโอ ลูกเขาอายุเจ็ดเดือนแล้ว อันนี้ก็ ทับใกล้จะคลอดใหม่แล้วอีกประมาณสองเดือนก็คลอดนี่สำคัญเลยเรามาดูตรงตูดเขา เนี่ย เวลาแพะคลอดอ่ะมันจะเลอะพวกเลือดอะไรอย่างเงี้ย มันจะสกปรก เราก็ต้องมาโกนขนออกก่อนที่เขาจะคลอด เพราะว่ามันจะได้แบบไม่เป็นเชื้อโรคสะสมบางทีอะเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะเราใส่ใจผมว่าดี นี่เจ้าส้มโอ เพราะว่ามันจะได้สะอาดด้วย แล้วเราก็จะได้ดูแลสุขภาพเขาไปด้วย นี่เจ้าส้มโอ ลูกสาวแม่แพรวาตัวนี้นี่ ขาวเลยเป็นไง จริงๆประโยชน์ของการตัดขนก็มีหลายอย่างนะหนึ่งเลยเราจะได้ดูสุขภาพเขาว่าเขาเป็นแผลตรงไหนไหมอะไรไหม สองเลยเราจะได้ทำความคุ้นเคยกับแพะ เพราะว่าบางทีเราใส่ใจเล็กๆน้อยๆบางทีอย่างบางครั้งเนี้ย เราก็ไม่ได้ตั้งใจจะตัดขนอย่างเดียวเพราะว่าบางทีเนี้ย แพะโดนตัวอะไรกัดมาก็ไม่รู้หรือว่าเขากัดกันเองเนี้ยเราจะได้ฉีดยาทายาได้ทัน ยาใส่แผลอะไรเงี้ย เพราะถ้าเราไม่ได้มาดูเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร เพราะว่าเขาอะอยากให้เราช่วยเหลือแต่ว่าเขาพูดไม่ได้นี่เขาพูดภาษาคนไม่ได้ เราก็ต้องคอยช่วยเหลือเขา ถ้าจะเลี้ยงแพะก็ต้องทำหลายๆอย่างด้วยตัวเอง บางทีการที่เรารอหมออะไรเงี้ยก็ไม่ทัน นี่เดี๋ยวเราถ่ายคลิปไปให้ดูอีกทีวันหลัง นี่เนี่ยมาดูหน่อยมานี่ อย่างนี้เนี่ย เป็นสะเก็ดแผลตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ย เนี่ย โดนอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราต้องโกนขนออกแล้วเรามาดูอีกที น่าจะเดินไปข่วนตะปูหรืออะไรนี่แหละ หัวตะปูที่เราทิ้งไว้เก็บไม่หมดเงี้ย แพะเขาก็ไปเดินถูเดินไถ โอเคลาก่อน